กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกท่านครับวันนี้พบกันเช่นเคยครับกับรายการพระเครื่องนะพี่นะกับร้านน้องโบว์บารมีพระเครื่องครับ อ่าฝากช่องทางการติดต่อครับพี่ นะครับศูนย์ หก สอง ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ดครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ หก สอง ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ดนะครับหรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับพี่นะ อ่านะครับผมวันนี้มีมาแบ่งปันครับหลากหลายรายการนะครับพี่นะสนใจเลือกชมเลือกหากันก่อนนะครับพี่อ่าเลือกชมเลือกหากันก่อนมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ อ่านะครับผมนี่ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยครับพี่รายการที่หนึ่งนะครับ อ่า นะครับผมรายการที่หนึ่งครับพี่นี่อ่ะ นะครับนี่ รูปหล่อหลวงพ่อเงินครับพี่อ่าพิมพ์นิยมครับองค์นี้ออกเนื้อสีแดงๆเลยนะพี่นะ นะครับพิมพ์นิยมวัดบางคลานครับพี่ นะครับเนื้อหาเก่าเลยนะพี่นะ ครับรอยยุบรอยย่นนะครับรอยช่อตะไบพี่ตกแต่งครับพี่เอาเจ็ดร้อยบาทครับพี่หมายเลขหนึ่งครับเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับผม สนใจติดต่อกันมาได้เลยนะครับพี่นะใครไวใครได้ละกันพี่นะครับหมายเลขหนึ่งเจ็ดร้อยบาทครับ หมายเลขสองครับนี่ <coughs> พิมพ์นิยมเช่นเดียวกันครับพี่ นะครับนะ องค์นี้เอาไป หกร้อยบาทละกันพี่เอาหกร้อยบาทละกันเนี่ยมีสนิมเขียวๆขึ้นตามซอกนะเอาหกร้อยบาทครับหมายเลขสองครับ หกร้อยบาทครับพี่หลวงพ่อเงินครับ ไปหมายเลขสามครับนี่ หมายเลขสามเป็นพระปิดตาพี่นะครับเนื้อชิ้นตะกั่วเก่านะพี่นะ นะครับด้านหลังเป็นยันไม้พัดพี่ นะครับด้านหลังเป็นยันไม้พัดพี่เอาสามร้อยบาทครับพี่นะครับรายการนี้เอาสามร้อยบาทละกันพี่อะ แบ่งปันให้นะครับพี่นะองค์เล็กๆครับหมายเลขสามครับนี่เอาสามร้อยบาทครับ <coughs> ล้มมวยให้ตอนเช้าๆเลยนะพี่นะต่อไปหมายเลขสี่ครับนี่ หมายเลขสี่ครับ รูปเหมือนครับหลวงปู่เอี่ยม นะครับนี่หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงพี่ นะครับรูปเหมือนหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงเนื้อทองแดงครับ เอาสี่ร้อยบาทครับพี่เอาสี่ร้อยบาทนะ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงพี่นะครับสวยๆเลยเนื้อทองแดงพี่เอาสี่ร้อยบาทครับหมายเลขสี่ ไปหมายเลขห้าครับ หมายเลขห้าครับเป็นหลวงปู่ทองนะครับวัดราชโยธานะพี่นะผิวน้ำทองดีๆสวยๆเลยพี่นะครับรุ่นหนึ่งนะครับนี่ นะครับผิวสวยๆเลยพี่นะครับหลวงปู่ทองนะครับวัดราชโยธาพี่นี่มีก้นช่อตะไบ นะครับนี่เอาห้าร้อยบาทพี่นะครับเอาห้าร้อยบาทนะครับนี่ศักดิ์ศรีรุ่นหนึ่งนะพี่นะ นะครับหลวงปู่ทองนะครับวัดราชโยธาพี่ดูคาบเบ้าเลย นะครับเดิมๆเลยนะพี่นะเดิมๆเลย หมายเลขห้าครับ เอาห้าร้อยบาทพี่ เอาห้าร้อยบาทนะครับพี่หมายเลขห้า ต่อไปหมายเลขหกครับ <coughs> หมายเลขหกครับเป็นเหรียญหลวงปู่เขียวนะครับนี่วัดหลงมนนะพี่ รุ่นแรกนะครับ รุ่นแรกนะครับนี่หลวงปู่เขียววัดหลงมนพี่ดูเนื้อหาในรูปเหมือนปั๊มรุ่นแรกครับพี่หลวงปู่เขียวนะ นครศรีธรรมราชพี่ มีกิ่งนะพี่นะมีกิ่งนะครับอุดกิ่งนะพี่ รอยตกแต่งตะไบพี่นะครับนี่ เอาหกร้อยบาทพี่นะครับหลวงปู่เขียววัดหลงมนครับ นะครับหมายเลขหกครับหกร้อยบาทครับพี่ <coughs> ต่อไปครับหมายเลขเจ็ดครับหมายเลขเจ็ดเป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะพี่นะนี่ นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะครับวัดกาหลงหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะพี่นะปีสองหนึ่งครับนี่ เนื้ออัลปาก้านะพี่นะ นะครับนี่เหรียญสภาพพอสวยพี่เอาสี่ร้อยบาทครับ โค้ดเด้งๆเลยพี่นะครับโค้ดเด้งๆเลยปีสองหนึ่งนะเนื้ออัลปาก้าพี่เอาสภาพเนี่ยพอได้เนี่ยพี่เอาสี่ร้อยบาทครับพี่นะ หมายเลขเจ็ดพี่ นะครับ ต่อไปหมายเลขแปดครับ หมายเลขแปดครับเป็นเหรียญหล่อโบราณ นะครับนี่เป็นเหรียญหล่อโบราณข้างอุ นะครับ หลวงพ่อขำวัดโพเตี้ยพี่นะครับนี่รอยตกแต่งตะไบด้านหลังครับนี่ นะครับหล่อโบราณเอาห้าร้อยบาทครับนี่ห้าร้อยบาทนะครับหลวงพ่อขำวัดโพเตี้ย เนื้อทองผสมพี่นะครับโลหะสวยๆเลย นะครับผมหมายเลขแปดครับห้าร้อยบาทครับผม <coughs> ต่อไปครับ หมายเลขเก้านะครับใครสนใจรายการไหนสอบถามได้นะพี่นะ อ่าสอบถามได้นะครับหมายเลขเก้าครับนี่ เหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับเนื้อทองแดง นะครับปีหนึ่งหกนะ นะครับสภาพพอสวยครับพี่สภาพพอสวยครับนี่วันนี้ล้มมวยให้ตอนเช้าช่วงเช้าๆเลยนะพี่นะ นะครับนี่เอาห้าร้อยบาทพี่ นะครับ นะครับเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกครับสุสานไตรลักษณ์พี่เอาห้าร้อยบาทนะปีหนึ่งหกครับเหรียญระฆัง นะครับหมายเลขเก้าพี่ ต่อไปครับหมายเลขสิบครับ หมายเลขสิบครับจะเป็นพระปิดตาพี่นะครับเป็นพระปิดตาเนื้อออกขาวๆลักษณะนี้เลยนะ ไม่ทราบที่นะพี่นะครับนี่มี โค้ดเลขสามพี่ นะครับมีโค้ดเลขสามนี่ด้วยพี่เอาสี่ร้อยบาทพี่นะครับเนี่ยพระปิดตาขาวๆเนี่ย หมายเลขสิบพี่นะครับมีรอยตกแต่งระบายด้วยนะ นะครับเนี่ยทั่วองค์เลยครับพี่ อ่าหมายเลขสิบครับเอาสี่ร้อยบาทครับพี่ มีต่อโค้ดหมายเลขสามนะพี่นะตรงนี้ ไม่ทราบที่ครับพี่ ต่อไปครับ หมายเลขสิบเอ็ด หมายเลขสิบเอ็ดเป็นหลวงพ่อโสธรสองหน้านะพี่นะ นะครับเป็นรูปนะครับนี่หลวงพ่อโสธรสองหน้า นะครับ หมายเลขสิบเอ็ดครับนี่เอาสี่ร้อยบาทพี่นะครับเอาสี่ร้อยบาทแล้วกันนะครับนี่ หลวงพ่อโสธรสองหน้าครับ ไปกันต่อพี่นะครับไปกันต่อครับนี่ <coughs> ไปกันต่อครับนี่ปิดตาสามเกอ นะครับ ขอเจ็ดร้อยบาทครับพี่ปิดตาสามเกอเนื้อสำริดนะพี่นะ หมายเลขสิบสองครับ เนื้อสำริด เก่งเก่าเลยนะพี่นะหิ่งเลยหิ่งจัดเลย นะครับผมหมายเลขสิบสองครับ ต่อไปครับพี่หมายเลขสิบสามครับ หมายเลขสิบสามครับนี่เป็นเหรียญ นะครับเม็ดแตง หลวงปู่ทวดนะครับวัดช้างให้นะดูผิวด้วยพี่ เม็ดแตงหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ครับ เหรียญนี้เอาสี่ร้อยบาทครับนี่ สี่ร้อยบาทรวมส่งให้นะครับพี่นะเหรียญนี้นะ หมายเลขสิบสามครับสี่ร้อยบาทครับ ต่อไปนะครับไปกันต่อ <coughs> อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับพี่นะดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ หมายเลขสิบสี่ครับนี่ หล่อโบราณครับนาคปก นะครับเนื้อหานี่ วัดสุทัศน์เลยนะพี่นะรอยตกแต่งตะไบทั่วองค์เลยพี่นะครับพระนาคปก นะครับรอโบราณเอาห้าร้อยบาทครับนี่ห้าร้อยบาทครับ วัดสุทัศน์นะน้องดูเป็นวัดสุทัศน์ครับพี่ นี่ครับผมหมายเลขสิบสี่ครับ ไปกันต่อครับพี่หมายเลขสิบห้าครับนี่ นะครับเป็นเหรียญสี่เหลี่ยมครับพี่นะครับเหรียญที่ระลึกในงานฉลองศาลาวัดหนองกระโดน ปีสองสี่เจ็ดศูนย์ นะครับสองสี่เจ็ดศูนย์นะสภาพสึกๆหน่อยพี่นะครับเนี่ย เอาสี่ร้อยบาทพี่ นะครับเอาสี่ร้อยบาทครับ หลวงพ่อวัดหนองกระโดนนะเอาสี่ร้อยบาทพี่หมายเลขสิบห้าครับ <coughs> สนใจรายการไหนลองดูนะพี่นะลองดูครับผม หมายเลขสิบหกครับ เหรียญเสมานะครับนี่หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับสองห้าสี่สามนะ เหรียญอายุร้อยหกปีพี่ นะครับจังหวัดศรีสะเกษเนื้อทองแดงพี่ นะครับโค้ดสี่โค้ดเลยนะพี่นะนี่โค้ดอุ นะครับนี่ เหรียญสภาพสมบูรณ์เลยนะพี่ขอห้าร้อยบาทครับพี่ นะครับเหรียญหลวงปู่หมุนครับเสมาหลวงปู่หมุนปีสี่ สามนะพี่นะเอาห้าร้อยบาทครับพี่ห้าร้อยบาทครับ หมายเลขสิบหกนะครับ หมายเลขสิบเจ็ดครับเป็นเหรียญห่วงเชื่อมครับนี่ นะครับเป็นเหรียญห่วงเชื่อมพระ อะไรเนี่ย นะครับนี่ลองดูนะพี่นะเนี่ยตัวสะกดเนี่ยน้องกลัวอ่านผิดนะ เส้นสายคมจัดนะพี่นะเอาห้าร้อยบาทครับ หมายเลขสิบเจ็ดครับนี่ เส้นสายลายยันพี่นะครับสวยๆเลย เอาห้าร้อยบาทครับหมายเลขสิบเจ็ดนะครับนะ <coughs> หลวงพ่อฉุยไหมพี่ใช่ไหม หลวงพ่อฉุยวัดคงคารามไหมพี่นะครับเหรียญเตอะๆเลยเนี่ย สวยๆนะครับเอาห้าร้อยบาทครับ ต่อไปครับพี่ <coughs> ต่อไปไปกันต่อครับหมายเลขสิบแปดพี่ นะครับหมายเลขสิบแปดครับนี่ เนื้อออกแดงๆนี้เลยนะพี่นะโลหะเก่าจัดเลยนี่ นะครับนะโลหะเก่าจัดเลยพี่นะครับสภาพพอสวยครับนี่เอาสี่ร้อยบาทแล้วกันพี่อ่ะ แบ่งปันให้นะครับนี่พระ ล้มลุกนะพี่นะอ่านะครับเอาสี่ร้อยบาทครับนี่ ลำๆเลยพี่ อ่านะครับเอาสี่ร้อยบาทนะครับหมายเลขสิบแปดครับ หมายเลขสิบเก้าครับ หมายเลขสิบเก้าเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิม นะครับนี่วัดหนองโพนะครับนี่ เหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับนี่ ห่วงเชื่อมครับ <coughs> นะครับเส้นสายคมๆครับพี่ สองสี่แปดสองนะครับนี่ลายยันนะแดงๆเลยผิวแดงๆเลยพี่ เอาห้าร้อยบาทครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับหมายเลขสิบเก้าครับ ต่อไปครับหมายเลขยี่สิบครับนี่ หมายเลขยี่สิบเป็นรูปหล่อนะครับ หลวงพ่อพระพุทธชินราชนะพี่นะพิมพ์ต้อ นะครับองค์นี้รูปหล่อนะครับนี่อ่ะ รูปหล่อโบราณครับขอห้าร้อยบาทครับพี่ นะครับพระพุทธชินราชนะ อ่านะครับนี่ ลองดูนะครับพี่นะองค์นี้สวยนะครับนี่พิมพ์ต้อนะพี่นะเป็นพิมพ์ต้อนะครับโค้ดเด้งๆเลย นะโค้ดชัดเจนเลยพี่อ่า หมายเลขยี่สิบครับเอาห้าร้อยบาทครับ <coughs> หมายเลขยี่สิบเอ็ดครับนี่ เหรียญเสมาหลวงพ่อจงนะครับวัดหน้าต่างนอกนะ นี่ เสมาหลวงพ่อจงเอาห้าร้อยบาทครับพี่นี่ สวยคมเลยนะพี่นะสวยคมเลยเอาห้าร้อยบาทครับ หมายเลขยี่สิบเอ็ดครับ ต่อไปครับหมายเลขยี่สิบสองครับ หมายเลขยี่สิบสองครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะหลวงพ่อพรหมนะครับวัดช่องแค จังหวัดนครสวรรค์ครับพี่เหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคพี่เหรียญสวยเลย นะครับนะนี่เหรียญสวยเลยนะพี่ นะครับผิวเหรียญตึงๆพี่ หมายเลขยี่สิบเอ็ดครับนี่เอาห้าร้อยบาทครับ เหรียญหลวงพ่อพรหมนะข้างไข่ปลานะครับนี่เอาห้าร้อยบาทพี่ <coughs> นะครับนี่รูปเหมือน นะครับหลวงพ่อลุ่ง นะครับนี่รุ่นแรกนะพี่นะวัดรามแก้วนะพี่นะ นี่อ่ะนะครับนี่น้องล้มมวยให้นะพี่นะสำหรับพี่ๆที่ต่อไว้นะครับผมเนี่ยเอาห้าร้อยบาทพี่ นะครับเนื้อทองแดงลมดำนะ มีกิ่งนะครับนะมีกิ่งนะครับ หลวงพ่อลุ่งวัดรามแก้ว ห้าร้อยบาทเอพี่หมายเลขยี่สิบสามครับ หมายเลขยี่สิบสี่ครับ เป็นเหรียญน้ำเต้านะครับเหรียญน้ำเต้าหลวงพ่อทวดนะครับวัดช้างให้นะครับเนื้อทองแดงนะ ครับพื้นผิวเหรียญตึงดีเลยพี่นะครับนี่ ปู่ทวดวัดช้างให้พี่นะครับหลังอักขระยันต์นะพี่ เอาห้าร้อยบาทพี่ นะครับเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับเอาห้าร้อยบาทครับหมายเลขยี่สิบสี่ครับพี่ หมายเลขยี่สิบห้าครับ หมายเลขยี่สิบห้าเป็นเหรียญ ยกช่อฟ้านะครับนี่วัดเดิมบางนะพี่นะ เหรียญยกช่อฟ้านะครับศาลาวัดเดิมบางพี่นะครับเส้นสายคมกริบ หลวงพ่อกวยชุตินทโลครับวัดโกสิตารามพี่ นะครับเอาห้าร้อยบาทครับพี่หมายเลขยี่สิบห้าครับ <coughs> ต่อไปหมายเลขยี่สิบหกครับ หมายเลขยี่สิบหกครับเป็น สมเด็จบางขุนพรหมนะครับพิมพ์เส้นได้เนื้อหาคมสวยเลยพี่ นะครับเนื้อหาคมสวย นะพี่เนื้อแห้งๆเลยพี่ นะครับพิมพ์เส้นได้ ในการนี้พี่เอาห้าร้อยบาทครับ คาบกูเก่าๆเลยนะครับนะคาบกูเก่าๆเลยพี่เอาห้าร้อยบาทหมายเลขยี่สิบหกนะครับพิมพ์เส้นได้ครับพี่ หมายเลขยี่สิบเจ็ดครับ หมายเลขยี่สิบเจ็ดครับเป็นฐานแซมนะพี่นะนี่ สวยจัดเลยดูดิ นะครับเป็นฐานแซมเนื้อหาบางขุนพรหมเลยพี่ นะครับนี่ดูคราบเก่าเลย นะครับบางขุนพรหมฐานแซมพี่นะครับ หมายเลขยี่สิบเจ็ดนะครับนี่เอาห้าร้อยบาทนะครับนะ เอาห้าร้อยบาทครับ หมายเลขยี่สิบแปดครับนี่เป็น นะครับนี่อ่ะ ขุนแผนนะครับ ผงพายกุมารนะครับหลวงปู่ทิมมิสริโกนะวัดละหารไร่ระยองพี่มีฝั่งตะกรุดมีจีวรด้วย นะครับดูเนื้อหาออกเขียวๆนะพี่นะองค์นี้เนื้อหาเขียวๆครับพี่ เอาห้าร้อยบาทพี่นะตุ๊กตาใหญ่ด้วยเนี่ย ครับ เก่าๆเก่าๆเลยพี่อ่ะ หลังนี่ยันเด้งๆพี่ยันเด้งๆเลยนะ หมายเลขยี่สิบแปดครับ เอาห้าร้อยบาทพี่อ่านะครับหมายเลขยี่สิบแปด หมายเลขยี่สิบเก้าครับ หมายเลขยี่สิบเก้าครับพี่นี่เนื้อหาหนึบๆเลย นะครับนะเนื้อหาหนึบๆเลยพี่ดูดิ เอาห้าร้อยบาทครับพี่สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ครับ นะครับมวลสารต่างๆพี่นะครับรอยยุบรอยย่นนี่พี่นะครับเนื้อหานี่หนึบนุ่มนะพี่นะองค์นี้นะครับ สวยเลยพี่หมายเลขสิบยี่สิบเก้าพี่เอาห้าร้อยบาทครับ ต่อไปครับพี่หมายเลขสามสิบพี่ นะครับสามสิบนี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่นะเนื้อหาบางขุนพรหมเลยครับพี่ นะครับดูด้านหลังนี่ เนื้อหาเก่ามากนะครับนะ หมายเลขสามสิบครับเอาห้าร้อยบาทครับนะ เนื้อหาสวยเลยพี่แห้งเลย ลองดูครับพี่สายบางขุนพรหมครับมา หมายเลขสามสิบครับเอาห้าร้อยบาท <coughs> หมายเลขสามสิบเอ็ดครับนี่หมายเลขสามสิบเอ็ดครับเป็นภาพถ่ายนะ ภาพถ่ายหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับพระครูวิมลคุณากร ที่ระลึกสร้างโบสถ์นะครับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าพี่เป็นภาพถ่ายครับอัดเลี่ยมวินเทจพี่เอาสี่ร้อยบาทครับหมายเลขสามสิบเอ็ดครับ ต่อไปครับหมายเลขสามสิบสองครับนี่เป็นพระเนื้อดินครับนี่ หมายเลขสามสิบสองครับพระเนื้อดินครับพระซุ้มกอนะเก่าเลย นะครับนี่เป็นพิมพ์ข้างกันหนกนะพี่นะใบหน้าใบตายังเห็นชัดนะพี่ นะครับเป็นพิมพ์ข้างกันหนกพี่ในร่องมือซอกแขนเนี่ยลึกๆนะครับนะ เอาสี่ร้อยพี่พร้อมเลี่ยมหมายเลขสามสิบสองครับสี่ร้อยบาทครับ ต่อไปครับหมายเลขสามสิบสามครับ สามสิบสามเป็นหล่อโบราณนะครับนี่ หล่อโบราณพี่ ลองดูนะเป็นเหรียญจอบใหญ่นะครับที่ระลึกสองสี่เจ็ดแปดนะครับเนี่ย ตรงนี้ห่วงตันนะพี่นะห่วงไม่ได้ทะลุนะพี่ดูดิ เอาสี่ร้อยบาทพี่อ่ะสภาพพอสวยนะครับหมายเลขสามสิบสามนะเอาสี่ร้อยบาทครับ ไปกันต่อครับพี่ หมายเลขสามสิบสี่ครับนี่ อ่าหลวงปู่สอนวัดเสริงสางครับ สภาพพอสวยพี่เอาสี่ร้อยบาทครับนี่นครราชสีมานะ นะครับผมเอาสี่ร้อยบาทครับหมายเลขสามสิบสี่ หมายเลขสามสิบห้าครับนี่ เป็นรูปหล่อนะครับหลวงพ่อเงิน นะครับนี่ ออกวัดท่ามะไฟพิมพ์อุ้มบาทนะครับนะ รูปหล่อโบราณดู ขี้เบ้าเดิมๆเลยนะครับนะขี้เบ้าเดิมๆเลย นะครับนี่ดูเม็ดแร่นี่พี่อ่าดูเม็ดแร่นี่เอาห้าร้อยบาทครับนี่ หมายเลขสามสิบห้านะเอาห้าร้อยบาทครับหลวงพ่อเงินนะครับออกวัดท่ามะไฟพิมพ์อุ้มบาทนะครับนะ เอาห้าร้อยบาทครับ หมายเลขสามสิบหกครับ <coughs> อ่านี่นะครับเนื้อหาเน่าๆเลยพี่ นุ่มพี่เอาห้าร้อยบาทครับ สามสิบหกครับ ต่อไปสามสิบเจ็ดครับ <coughs> ครับคาบกุดินนี่พี่บางๆนะพี่นะตรงนี้ นางพญาห้าร้อยบาทครับพี่นะร้อยตอกบาทนี่ สามสิบเจ็ดครับห้าร้อยบาทครับพี่ หมายเลขสามสิบแปดครับ สามสิบแปดมีคราบกุนะพี่นะนี่ เนื้อหาเก่งๆหน่อย นะครับมีคราบกุทั่วองค์เลยนะครับนะคราบกุทั่วองค์เลยนะครับนะนี่ รอยยุบของเนื้อครับพี่เนื้อหามวลสารครับนี่ สามสิบแปดครับห้าร้อยบาทครับ สามสิบเก้าครับนี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะเหรียญที่ระลึกครับพี่ ด้านหลังเป็นลุงเลยพี่นะครับนี่น่าจะเป็นเหรียญ รุ่นใหม่นะครับนะน่าจะเป็นเหรียญรุ่นใหม่นะครับนี่เอาสี่ร้อยบาทแล้วกันพี่นะครับเหรียญนี้ หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมน่าเป็นเหรียญย้อนยุคครับพี่ ลองดูนะครับเอาสี่ร้อยบาทครับหมายเลขสามสิบเก้าครับ ต่อไปครับหมายเลขสี่สิบครับเป็นเหรียญเล็กๆครับนี่ หมายเลขสี่สิบครับเหรียญหลวงพ่อทิม นะครับที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมาวัดละหารไร่นะปีหนึ่งเจ็ดครับพี่เหรียญเก่ากึกเลยนี่ดูนี่ นะครับเอาสี่ร้อยบาทละกันพี่นะครับเหรียญสภาพพอสวยละกันพี่อ่ะ เอาสี่ร้อยบาทนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงลมดำนะพี่นะน้องมองนะครับติดสนิมแบบขี้ไข่เนาะพี่เนาะ นะครับเอาสี่ร้อยบาทครับพี่รายการสุดท้ายนะครับพี่ฝากช่องทางการติดต่ออีกหนึ่งครั้งครับ นี่ศูนย์หกสอง ศูนย์แปดเก้า ศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดครับ แอดไอดีไลน์ศูนย์หกสอง ศูนย์แปดเก้า ศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับนะ มีราคาเหมาครับพี่สนใจติดต่อได้สแกนได้เลย นะครับพี่วันนี้ผิดพลาดประการใดครับขอประทานอภัยไว้ด้วยนะครับผมพบเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ